ไฟจากการไฟฟ้าสามร้อยหกสิบ มันสิเหลืออีหยังแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้า มันเกิดจากหยังขึ้น พี่น้องหูบอกในเด้อ เกิดจากหยัง มันเห็นตัวหนังสือป่ะ
เห็น
เด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ ห้าร้อยกว่าโวลต์มันเป็นจังใดพี่น้องนี่ มันมาจังใดไฟสองร้อยยี่สิบแต่ว่ามันห้าร้อยยี่สิบสามโวลต์ เกิดหยังอื่นพี่น้อง เออ ซับไฟขึ้น อุปกรณ์มันก็พังเบิดติเนาะพี่น้องเลยนี่เกิดหยังขึ้นนี่ เป็นไปได้บ่พี่น้องบ่ได้ต่อกาวนี่ บ่ได้ต่อกาวลงดิน เดี๋ยวสิลองต่อกาวเบิ่ง